สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน สงครามหมอลำ เมื่อพระแพงได้ดูไลฟ์สดของชวินที่กำลังขอคืนดีกับพิมดาว โดยชวินเอ่ยขอโทษพิมดาวและขอให้กลับมาเป็นผัวเมียกันเหมือนเดิมเขาสัญญาต่อหน้าทุกคนว่าเขาจะไม่ทำให้เธอต้องเสียใจอีกแล้วพระแพงที่ได้ฟังก็ยิ่งแค้นใจมากและคิดว่าเธอจะไม่มีวันปล่อยให้พวกของพิมดาวไปมีความสุขหรอกถ้าชีวิตเธอพังพวกของพิมดาวก็ต้องพังไปด้วย ซึ่งในตอนนั้นชวินก็วิงวอนขอให้พิมดาวกลับมารักกันเหมือนเดิมพิมดาวยอมรับช่อดอกไม้เพื่อรับคำขอโทษจากชวินแต่เธอไม่มีวันจะกลับไปเป็นผัวเมียกันเหมือนเดิมอีกแล้วมีแต่ความหวังดีให้แก่กันเท่านั้น เรื่องระหว่างเรามันจบแล้วเพราะเธอหมดรักคุณชวินไปนานแล้วถ้าคุณชวินยังเห็นแก่พิมพ์ก็ยอมเซ็นใบหย่าให้กับพิมพ์เถอะพิมพ์ขอเท่านี้แหละ พิรชามองพิมพ์ด้วยความหวั่นใจกลัวว่าพิมพ์ดาวจะเปลี่ยนใจแต่พอได้ยินพิมพ์ดาวขอจบความสัมพันธ์กับชวินก็ทำให้เขายิ่งสบายใจมากยิ่งขึ้น เมื่อพิมพ์ดาวมองหาพิรชาที่กำลังเดินเข้ามาบอกว่าได้เวลาขึ้นโชว์ร้องเพลงของคุณแล้วพิมพ์ดาวจึงเตรียมตัวไปขึ้นร้องเพลงบนเวทีเมื่อพิมพ์ดาวได้ร้องเพลงบนเวทีที่ยิ่งใหญ่อลังการมากจังหวะนั้นพระแพงก็แอบปลอมตัวเข้ามาในงานคอนเสิร์ตของวงหมอลำอีสานนครศิลป์ด้วยพระแพงจ้องมองไปบนเวทีที่มีพิมพ์ดาวยืนร้องเพลงอยู่ด้วยอย่างเครียดแค้นเหล่าบรรดาผู้ชมและแฟนคลับก็ต่างชื่นชอบกันยกใหญ่ในเสียงร้องอันไพเราะของพิมพ์ดาว ผู้ชมแฟนคลับจึงนำพวงมาลัยของขวัญมามอบให้กับพิมพ์ดาวอยู่หน้าเวทีพิมพ์ดาวเข้ามารับพวงมาลัยจากแฟนคลับอย่างมีความสุขโดยที่ไม่ทันระวังเนื้อระวังตัวว่าจะมีภัยมาถึงตัวจังหวะนั้นพระแพงก็ชักปืนขึ้นมาเล็งไปที่พิมพ์ดาวหมายจะเอาชีวิตแต่โชคดีที่ไอดินยืนอยู่แถวข้างเวทีจึงเห็นพระแพงมาแต่ไกลไอดินจึงตะโกนให้พิมพ์ดาวระวังเสียงปืนดังลั่นสนั่นออกมาสร้างความตกใจให้กับทุกคนก่อนที่ไอดินจะเข้าไปจัดการกับพระแพงจนทำให้เขาถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บ คำนางกับชวินเห็นเข้าก็ตกใจมากรีบวิ่งเข้าไปดูอาการของไอดินด้วยความเป็นห่วงก่อนที่พระแพงจะหนีออกไป ไอดินถูกยิงที่หัวไหล่ชวินเข้าไปประคองร่างของไอดินที่นอนกองอยู่บนพื้นในตอนนั้นก็ทำให้ชวินได้รู้ความจริงบางอย่างจากคำนางไปว่าไอดินคือลูกของเขาชวินทั้งตกใจและเป็นห่วงไอดินมากจึงช่วยกันรีบพาไอดินไปส่งยังโรงพยาบาล ส่วนทัศน์ที่แค้นใจพระแพงที่ถูกหักหลังส่งคนคิดจะมาฆ่าปิดปากเขาทัศน์ที่หนีออกมาจากคุกได้ก็บุกไปเอาคืนพระแพงเมื่อทัศน์ได้เจอกับพระแพงก็โมโหมากจึงคิดจะฆ่าพระแพงที่ถูกทรยศพระแพงพยายามแก้ตัวว่าไม่ใช่เป็นฝีมือของเธอ มิกกี้เป็นคนสั่งให้ฆ่าต่างหาก เธออ้างว่าเธอไม่มีวันทำร้ายทัศน์เด็ดขาด เธออยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีทัศน์ ทัศน์ที่ได้ฟังก็ไม่เชื่อคำโกหกของพระแพงอีกแล้ว จึงบอกไปว่าถ้ามึงอยู่ไม่ได้งั้นมึงก็ตายไปซะ พูดจบทัศน์ก็ยิงพระแพงจนเสียชีวิต เวรกรรมตามสนองพระแพงและไม่เพียงเท่านั้น ทัศน์ยังคิดที่จะฆ่าชวินด้วยอีกคน แต่แล้ววายุก็เข้ามาห้าม ตรงเข้าไปจับแขนของทัศน์ที่ถือปืนเอาไว้ ไม่ให้ทัศน์ยิงชวินได้ สองคนต่างยื้อยุดฉุดกระชากกันอยู่อย่างนั้น จนตำรวจเข้ามาจับกุมตัวของทัศน์ให้เข้าไปรับโทษในคุกตามเดิม คราวนี้เขาถูกข้อหาหนักกว่าเก่า เพราะได้ฆ่าคนรักที่เป็นผู้บงการทั้งหมด ส่วนไอดินที่มารักษาตัวยังโรงพยาบาล ชวินดีใจที่ได้รู้ว่าไอดินเป็นลูกของเขา และเลือดของเขาก็สามารถช่วยชีวิตลูกชายไว้ได้ด้วย หลังจากหายดี ไอดินจึงพาชวินไปหาพิมพ์ใจที่บ้าน เพราะชวินอยากจะขอโทษพิมพ์ใจ เรื่องที่เขาไม่เคยรู้มาก่อนว่าพิมพ์ใจมีลูกกับเขา พิมพ์ใจน้ำตาไหลออกมา ในตอนแรกอยากจะบอกความจริงกับชวิน เพราะรู้สึกเสียใจที่ต้องหอบลูกหนีคุณชวินออกมาอยู่บ้านกับพ่อที่ต่างจังหวัด เหตุเพราะอยากให้พิมพ์ดาวเพื่อนรัก มีความสุขและสมหวังในความรักกับคุณชวิน สุดท้ายพิมพ์ใจก็ต้องยืนยันทั้งน้ำตาว่าไอดินเป็นลูกชายของชวินจริงๆ ชวินน้ำตาคลอด้วยความรู้สึกผิดและดีใจในเวลาเดียวกัน ที่ได้เห็นไอดินเติบโตขึ้นมาเป็นคนดีและมีน้ำใจ แถมยังเป็นนักดนตรีและนักแต่งเพลงที่เก่งมากอีกด้วย สามคนโผล่เข้ากอดกันด้วยความซาบซึ้งใจและดีใจที่ได้กลับมาเป็นครอบครัวที่มีความสุขกันอีกครั้ง เพราะต่างปรับความเข้าใจกันได้ด้วยดีในที่สุด หลังจากเหตุการณ์เลวร้ายผ่านพ้นไป ชวินก็ตัดสินใจเซ็นใบหย่าให้กับพิมพ์ดาวเพื่อปล่อยพิมพ์ดาวไป เพราะเขาในตอนนี้รู้แล้วว่าไอดินคือลูกชายของเขา และพิมพ์ใจคือเมียที่เขาเคยรักมากที่สุด ชวินได้กลับมาอยู่กับพิมพ์ใจและไอดิน ก็ยังคงเป็นนักแต่งเพลงและนักดนตรีให้วงหมอลำอีสานนครศิลป์ต่อไป ทั้งยังได้สมหวังในความรักกับคำนายอีกด้วย ส่วนความสัมพันธ์ของวายุกับแอนนา ก็กลายเป็นความรักที่หนักแน่นและมั่นคงมากขึ้นกว่าเดิม หลังจากที่ทั้งคู่ต่างช่วยกันฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนานามาด้วยกัน แอนนาบอกรักวายุได้เต็มปาก แม้จะเขินอายอยู่บ้างก็ตาม ส่วนวายุก็บอกรักแอนนาเช่นกัน ก่อนที่วายุจะตัดสินใจขอแอนนาแต่งงานและใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป ชั่วนิรันดรเทิน เพราะในตอนนี้วายุได้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงกลับคืนมาแล้ว และช่วยชวินบริหารวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงต่อไป โดยมีเมียรักอย่างแอนนาอยู่เคียงข้าง ส่วนความรักของพิมดาวกับพิรชาก็เป็นไปได้ด้วยดี พิมดาวรู้สึกว่าตัวเองนั้นโชคดีที่มีหนุ่มหล่อรุ่นน้องที่แสนดี จิตใจดีและช่วยเหลือเธอมาตลอด เข้ามาอยู่ในชีวิตของเธอเพื่อช่วยกันบริหารวง พิมดาวมีความสุขมากที่มีพิรชาอยู่เคียงข้าง คอยดูแลเธอ พิรชาจึงตัดสินใจขอพิมดาวแต่งงาน พิมดาวตอบตกลง และขอมอบหัวใจดวงนี้ให้พิรชาคนเดียวไปตลอดชีวิต ชั่วนิรันดรเทิน ซึ่งชวินกับพิมพ์ใจก็เข้ามาแสดงความยินดีกับวงหมอลำของพิมดาวกับพิรชาที่เจริญก้าวหน้า มีชื่อเสียงโด่งดัง งานเข้ามารัวๆไม่ขาดสาย พร้อมยินดีกับความรักครั้งใหม่ของพิมดาวด้วย แถมคำนางก็ได้เป็นนางเอกหมอลำรุ่นน้องของหมอลำอีสานนครศิลป์ด้วย ทำให้วงหมอลำอีสานนครศิลป์เจริญก้าวหน้าไปไกลมาก จนมีงานแสดงเข้ามาไม่ขาดสาย และทำให้วงหมอลำอีสานนครศิลป์ของพิมดาวกับพิรชามีชื่อเสียงโด่งดังและยิ่งใหญ่อลังการมากขึ้น และยังเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของอีสานมาจนถึงปัจจุบันอีกด้วย ไม่แพ้วงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงของชวินกับวายุด้วยเช่นกัน จบบริบูรณ์ หากคลิปนี้ผิดพลาดอะไรไป ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่เรื่องหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ